สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ปางน้อยรีวิวเครื่องเขียนอีกครั้งนะคะ เย้ วันนี้นะคะมะปรางก็มียางลบนะคะที่ไม่ธรรมดานะคะ มาฝากทุกคนกันมันคืออะไร มาดูกันมันคือยางลบปั้นได้นะคะแล้วก็มีกลิ่นตามนี้เลยนะคะ มีอะไรบ้างสตรอเบอรี่กล้วย เมลอน แล้วก็องุ่นนะคะ หรือว่าแบล็คเบอรี่องุ่นอะไรอย่างงี้มั้งมาเรามาลองแกะกันเลยดีกว่าเนาะ อันแรกนะคะ สีชมพูก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะ ไหนลอง test กลิ่นสักหน่อย สตรอเบอรี่จริงๆนะ <laughs> เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้กล้วย ลองดูกัน เป็นกล้วยมากน้อยแค่ไหน มีความเป็นกล้วยอะแต่แบบเป็นกล้วยแบบขนมหวานนะแบบขนมหวานกล้วยอะไรอย่างเงี้ยอะ ลองดูต่อมา เป็นเมลอน อึ๊บว้าย อุ้ยเป็นรอยบุ๋มเลยค่ะ อุ้ยอันนี้ก็มีความเป็นเมลอนนะคะ โอ้ยหอมดีอ่ะหอมอ่อนๆ หอมอ่อนๆเมลอนอ่ะแล้วอันสุดท้ายนะคะเป็นแบล็คเบอร์รี่หรือว่าเป็นองุ่นสักอย่าง อ่ะลองดมกลิ่นดูก่อน อารมณ์องุ่นนะกลิ่นองุ่นนะคะ เฮ้ยถ้าถามว่ากลิ่นอันไหนชอบมากสุดนะคะกลิ่นนี้เลยมีความแบบเมลอนมากแล้วแบบหอมหวาน โอเคนะคะงั้นเรามาลองปั้นกันเลยดีกว่า จะลองปั้นสีเขียวนั่นแหละ ว่าปั้นได้จริงไหม นิ่มๆนะคะ ลองปั้นดู เอ้ยปั้นได้นะเนี่ยเห็นไหม ลอง บีบออกมา ยืดมีความยืดนะคะเป็นยางลบยืดได้ <laughs> ยืดอ่ะ ปั้นได้อ่ะ ปั้นได้จริงๆนะคะเนี่ย ปั้นเป็นกลมๆก่อน ฟืบฟืบ อันนี้นะคะเห็นคนรีวิวเยอะมากเลยสำหรับยางลบปั้นได้แต่ว่าจะเป็นของไดโซะนะแต่อันนี้ไม่ใช่ของยี่ห้อไดโซะนะเป็นของญี่ปุ่นน่ะอะไรไม่รู้เนี่ย ไฮโด เนะหรอ วาชิอะไรสักอย่างนะคะ แต่อันนี้ราคาแบบไม่ใช่60นะถูกกว่า60ก็คือ49บาทนะคะราคา49บาทซึ่งถูกกว่าไดโซะแล้วก็ปั้นได้เหมือนกันนะคะถ้าใครงบน้อยก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะแล้วก็มีกลิ่นด้วย สีนี้หอมมากเลยเอ้ยมันปั้นได้จริงๆนะคะนี่ เห็นไหมมันจะอารมณ์เหมือนแป้งโดนิดนึงแล้วก็ตอนแรกๆมันก็จะแข็งแล้วก็ถ้าเราแบบนวดนวดไปเรื่อยๆมันก็จะแบบนิ่มขึ้น พอนิ่มขึ้นปุ๊บเราก็ ปั้นได้ อย่างนี้ ต่อมาดีกว่าเราก็ดูไปแล้วนะคะ ว่ามันปั้นได้จริง แล้วเราอยากรู้ว่ามันเป็นยางลบใช่ไหมถ้ามันขึ้นชื่อว่ายางลบมันก็ควรที่จะต้องลบได้ด้วยถูกไหมคะ เราจะมาดูว่ามันลบได้จริงไหมนะมา อันนี้ก็เขียนเอาไว้แล้วนะคะ เราจะใช้อันนี้แหละที่เราปั้นเมื่อกี้ลบ ดูสิ นี่ลบได้จริงๆ สะอาดด้วย <laughs> สะอาดด้วยนะคะเนี่ย เห็นไหม ไม่มีรอยเลยอะ่ะ เฮ้ย work อะ ปั้นได้ แล้วก็ สามารถลบได้จริงๆนะคะ โอเค นี่ก็จะแบบพอลบเสร็จปุ๊บมันก็จะมีแบบรอยดินสอดำๆแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่อะไรมากก็ปั้นต่อไปเลย <laughs> โอเคนะคะ ใครนะคะที่อยากจะหาซื้อมะปางก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มะปางด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของมะปางนะคะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้เราลาไปก่อนนะ โอเค บ๊ายบาย